ครับ มาครับ มื้อนี้ลุงอั๋นกินข้าวต้มตอนเย็นนะครับ นี่มีไข่เจียวนะครับ หมูสับผัดไข่เค็มนะครับ แล้วก็ ผักกาดดองผัดไข่ครับ ไปครับลุยครับ
มาครับวันนี้ลุงอั๋นพากินข้าวต้มตอนเย็นครับอันนี้ครับ หมูสับผัดไข่เค็มนะครับทำเอง สูตรนี้อร่อยไข่เจียวครับ แล้วก็ หน่อไม้ดองผัด ไข่นะครับ นะครับได้ข้าวต้มครับ คือ จะกินข้าวต้มมาเด้อพี่น้องเด้อ กินน้ำกันครับพี่น้อง อืม ร้อน <laughs> ข้าวต้มฮ้อนพี่น้องแซ่บอยู่ เออ ทำเองแซ่บเองอร่อยอยู่ ไม่ธรรมดานะอร่อย นี่ครับ ไข่ผัดหน่อไม้ดองครับออกเค็มๆเปรี้ยวๆนิดๆ กินกับข้าวต้มนี่เข้ากัน อืม ลองไข่เจียวครับ กินคนเดียวกินเยอะแบบนี้นะ <laughs> อืม ใช่ครับ กับผัดหน่อไม้ดอง เอ้ย ผักกาดดองผัดไข่ กินกับข้าวต้มนี่เข้ากันอย่างดีเลย ครับ อร่อยจริง นี่ครับ หมูสับไข่เค็มนะผัดเองอร่อยนะครับอันนี้อร่อยนะ อร่อยมากชอบมากเลยลุงอั๋นชอบกินก็เลยทำหัดทำ แต่มันก็แซ่บจริงๆเลยนะ มันจะไม่เค็มเลย อืม อร่อยครับอันนี้ กินข้าวต้มถ้วยหนึ่งแล้วก็นอน พรุ่งนี้เช้ามากินอีก <laughs> อายุเยอะแล้วต้องกินข้าวต้มจะได้ย่อยง่ายๆจะได้ไม่ลงพุง <laughs> เกี่ยวกันไหมเนี่ย ไข่เค็มเจ้านี้อร่อย จะไม่เค็มเลยออกมันๆ ติดเค็มนิดเดียว นี่ครับ ทำเองหมดเลยครับวันนี้กับข้าวอร่อยเดียว โอเคอยู่แล้ว ที่จริงอยู่คนเดียวไปกินข้าวจานเดียวก็ได้นะ <laughs> ลุงอั๋นชอบทำกับข้าวไง อยากกินนู่นกินนี่ ก็ทำอย่างละนิดละหน่อย ทำจนเย็นเหลือตอนเช้าก็กินได้เหมือนเดิม ไปแล้วครับอร่อยมากขอบคุณมากครับ